วัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
เจ๊เจ๊เอาติดนะ ลุงมาลูกตาแล้วยัง ฮะ ตาลูกตาแล้วยัง เราหยุดขอตีนะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เมื่อคืนเกี่ยวข้าวเสร็จดึก เสร็จสี่ทุ่มกว่า
มา
รถมาเริ่มเกี่ยว
มามามาลุงตาจะไปแล้ว
เฝ้ารอคิว
มากลับมาแล้ว
รอคิวรถตั้งแต่ตอนเที่ยง <laughs> เขาบอกจะมาจะมา
มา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 นี่มานี่เออเออเออมามา
สุดท้ายก็ เสร็จจากนาแปลงอื่น
<coughs> มากัดเด้อ
ประมาณหกโมง รถตัวเล็กวิ่งมาแล้ว
เอ๊ะนู่นรถเข้ามาแล้วเร็วเร็วมานี่
มา ถึงคิวเกี่ยวให้เรานะหกโมงกว่าจะเสร็จก็สี่ทุ่มกว่าพี่น้องโอ้ยเลยไม่ได้ไลฟ์สดในเมื่อคืน สลบสลาย ก็ นำแม่โพสพออกมาจากท้องนาแล้วนะครับ นี่ก็เหลืออีก <coughs> เหลือแค่ตาก ตากประมาณสองสามวัน แม่ไม่กันเบอะ จะแก้จะกายมันนี่มันนี่มันนี่นี่แต่กระเมื่อที่เองเมื่อเช้าสั้น
เต็ง
เมื่อเช้าสั้น เออ
เอ๊ะ
ตัวนี้กายอารมณ์นี่ เองเรื่องตัวโอ้ย
มามามานี่มานี่
ที่
<coughs> มา ลิง
ตาตาคิดเดินดูทอง
มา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 นี่
ไปไปไปเลยไปไปไป
<coughs> มาไปปลุกลาไม้เร็ว ลาไม้ไปโรงเรียน
มามันชอบมาตะกุย
เร็ว
อ่า สำหรับ
ลาไม้ไปโรงเรียน
เช้านี้ เต่าทองชนะก็ขอจบคลิปใส่บาตรแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ